ที่ 12 แล้วผมก็จะไม่ได้แล้วด้วยว่ามัน EP ที่เท่าไหร่จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ ผมจะตั้ง ดาร์กนะก็ ไปช่วยไอ้พวกสติ๊กแมนที่กำลังจะกลายเป็นเบนดี้เลสแต่ก็ช่วยไม่ทันเพราะเบนดี้มาเห็นแล้วจากนั้นมันก็หายตัวไป แล้วคุณทีวีแมนแรดไว้ถ้าคุณดูอยู่ คุณยังไม่แต่คุณอัปเกรดจากคนบางคน ฉีดฉีดตรงนี้ตีตีตี หลังจากนั้นก็มีชายสองคน ที่บอกว่าแกก็ยังเหมือนฉันเหมือนเมื่อเก่า แกก็ด้วยแหละ ตาสีฟ้าเหมือนกันยิ้มเหมือนกัน หลังจากนั้นก็มีแกสเตอร์บัสเตอร์หรือก็คือมาจากแกสเตอร์นั่นเอง สู้กับเบนดี้อยู่ บุ้ม แกสเตอร์ก็ได้เศษกระดูกมา พร้อมกับ อันนี้หัวใจเบนดี้ แกสเตอร์บัสเตอร์มาด้วย หลังจากนั้นตัดภาพมาที่สติ๊กแมนพลังม่วงนะก็ได้ต่อสู้กับเบนดี้เหมือนกัน เฮ้ย ใช่ มันลุม2 ต่อ 1เลยอะ ไม่ใช่ดินั่นมันลูกน้องของเบนดี้ <laughs> ทำไมนายนี่ตกปาก หลังจากที่ เบนดี้ได้ชนะก็จับหัวของกาสเตอร์นั้น เอาไว้ที่พื้นจะขยี้มันให้แหลก แต่อยู่ดีก็มีมือของใครสักคนมา แล้วก็กาสเตอร์บัสเตอร์ของแซมจากไหนก็ไม่รู้ปิ้วใส่มัน แต่เบนดี้ก็รู้ได้ทันก็เลยใส่แกสเตอร์บัสเตอร์มา หลังจากนั้นกาสเตอร์ก็รอดมาได้ แต่แกสเตอร์ก็ได้มอง เพราะว่ามันมองแซน แล้วตอนที่ไอ้มึงแล้วคนที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยมันคือแซนเว้ย มันคือแซน หลังจากที่แซนไม่เชื่อก็จ้องหน้ากันแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้น ที่ผมถูกซ่อมแซมแล้วสามารถควบคุมร่าง final ของผมได้แล้ว ผมก็อึ้ง เพราะว่าทีวีแมนแบดบอยอัปเกรด ทุกคนมีร่าง ultimate กันหมด ใช่ มันไม่ใช่แบบสามารถแปลงร่างได้เลยอ่ะ มันไม่สามารถยังไงดีอ่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่ามีอันตรายโผล่มา เขาก็จะแปลงร่างไปอันนี้ ผมก็ทนไม่ไหว ได้สงสัยว่าใครทำ ก็เห็นว่ามีคนนอนตายอยู่ตรงนั้น ผมก็เลยใช้พลัง Red Black ย่าหลังจากนั้นก็ถูกอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดรอบสามมันก็เหมือนกับ TV Man Bad Boy ที่ใช้ได้แค่แป๊บเดียว สติปัญญาของนี่เนี่ยแม้กลางคืน3.0เนี่ย แบบสติปัญญาเท่าโลกได้เลยอะทั้งจักรวาลอะ แปลงร่างนี้เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ แล้วผมก็ยังไม่ได้แปลงร่างเหมือนกันเป็นร่าง ultimate เวอร์ชัน ultimate รอบสอง เป็นร่างที่ ถูกครอบงำในความชั่วร้าย แฮกเกอร์ก็แปลงร่างเหมือนกันถูกพลัง ultimate ของ เพราะไอ้นี่มันว่างเกินไปไงก็เลยอัปเกรด สรุปก็คือเหมือนกับตัวอนาคตแถมมีที่อันนี้ที่จะบอกว่า สามารถ แฮกคนไหนก็ได้แค่จิ้ม แล้วจากนั้นก็ใช้คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในมือเขาเนี่ยตรงเนี้ย จิ้มเข้าไป แล้วจากนั้น ตัดภาพที่สติ๊กแมนพลังม่วงก็แปลงร่างเหมือนกัน มี ความเสีย damage ของเขามีจำนวน 999999999 ใช่ ปีกของเขาก็มีนะบินได้ อยู่ในโหมดนี้ก็คุ้มค่าเหมือนกันแหละ เบนดี้ก็ไม่เฉยเลย แซนก็นั่นแหละนะ แต่ก็อย่าลืมนะที่แกสเตอร์ยังอยู่ แกสเตอร์ได้เสกแกสเตอร์บัสเตอร์แซนก็เสกแกสเตอร์บัสเตอร์ก็เลยยิงไปด้วยกันเลย แต่เบนดี้มีอยู่คนเดียวแต่เบนดี้ก็สู้ได้นะในการปะทะแบบ ultimate แต่แกสเตอร์นะก็ได้คิดดีแล้วที่จะเอาหัวใจของคาร่านั้นเอามาใส่ให้ตัวเองบึ้ม เรียบร้อยแปลงร่างเป็นคาร่าแต่ก็ยังเป็นแกสเตอร์อยู่ หลังจากนั้นก็เสก แกสเตอร์บัสเตอร์ตาสีแดงนั้นก็สีแดง เบนดี้ก็เลยใช้น้ำหมึกที่แข็งๆเอามา แล้วตัดภาพมาที่คุณที่กำลังฉายลำแสงกับลูกน้องเบนดี้ ผมจำชื่อมันไม่ได้รู้แค่มันเป็นลูกน้องเบนดี้เท่านั้นแหละ แล้วแกนั้นก็ปาขวานใส่นี่ไงขวาน แล้วก็ปาใส่ แต่ว่าสเต็กแมนพลังม่วงพยายามรับ หลังจากที่รับได้แล้วก็ใช้ ยังไงดีพลังแทรกซึมใส่ไอ้นี่นี่ขวาน โปรดติดตามตอนต่อไป แล้วตัวละครใหม่ก็ใกล้จะโผล่ขึ้นมาแล้วนี่ ตัวละครใหม่ตัวนี้ มันคืออันที่หน้ายิ้มอยู่ตรงนี้แหละ เป็นไรวะเนี่ย เอาแล้วอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด subscribe กด เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยในการทำซีรีส์ต่อไป ถ้ายิ่งดีกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะ นิ่งนิ่ง เดี๋ยว ก็ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปยังไงล่ะ จงทำมันซ้ำไม่อย่างนั้นผมจะเอาแฟนไปยัดบ้านคุณ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอู้อู้นี่เอ้ยแล้วก็อย่าลืม ตัวที่น่ารำคาญ ตัวละครใหม่ ตัวไอหัวกลม ใช่แล้วแล้วไอเหลืองไม่รู้ จำได้มันโดด flicker ยังกับมอมตายไปแล้ว อ้าว แกทำมันเหรอ พอมันได้ทำ แกต้องเจอหมัดโอลิมปิกปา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 ก ฉันไม่ยอมหรอก พลังโอลิมปิกมันกัดปากบูมิงมุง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 ว่าเสาเลียนนี่คนตั้งเจ้าโอหังแน่จริงเข้ามาว้าวว้ายไปชะแกต้องเจออันตีฉัน ปัง โปรดติดตามตอนต่อ